อ่าไปเป็นเช้าหาพี่แป๊บนึง
การ
เอาไว้ข้างหน้านะเอาเชือกไว้ด้านหลังนะมาถอดวางตรงนี้ก็ได้ครับเชือกไว้ด้านหลัง
อย่าเข้าใกล้มวยผมมากสิเดี๋ยวจะเป็นลมเนี่ยอะไร
เอาแล้ว
เมื่อคืนเกือบตายเลยนะ
ไม่ไม่ได้เรียนหนังสือหรอกเนี่ย
อ่า
เราซ้อมเป็นไงเรียนหนังสือเป็นไง
เรียน
เรียนแล้วซ้อมที่ไหนอะ
เอาเดี๋ยววางบนเก้าอี้นะ
ซ้อมเด่นแล้วครับ
แล้วเรียนที่ไหน
ส่วน
เออเนี่ยวางบนนี้ตัวเล็กเอาวางบนนี้ก่อน
สวนผึ้งเอาแล้วซ้อมยังไงไปเรียนหนังสือ
ก็
ต้องลามาปะ
ลาม
ลากี่วัน
เอามาน้องหยิบถอดเท้าออกเลย
เดือนหนึ่งเฮ้ยผมลาเดือนหนึ่งได้อะพี่หลวงวันนี้สิ
อะไรนะครับ
พี่หลวงโอลาเดือนหนึ่งได้เหรอครับ
ผมลาเลยเดือนหนึ่ง
โอ้โห
ผมบอกแล้วถ้าว่าแม่ผมลาให้ผมออกก็ออกผมไม่สนใจ
เอ่อลาเดือนหนึ่งใช่ไหม
อ่า
ลามาซ้อมมวยเนี่ย
ใช่
เดชรัตนี่นะ
ผมบอกว่าถ้าผู้อำนวยการไม่อนุเคราะห์ให้ผมลาในการที่เด็กมาสร้างชื่อเสียง
ครับ
ผมจะเรียกรถทัวร์ไปลงโรงเรียนด้วย
ครับ <laughs> รถทัวร์นี่นี่คำยืนยันจากพี่หลวงครับโอ้โหดูนักมวยพี่หลวงสิหน้าตาเป็นไงเนี่ย
หนึ่งสอง
เพิ่งเพิ่งกินข้าวมาเมื่อกี้ครับ
โอ้โห กินข้าวมาเมื่อกี้อ่าโหดูสิ
โอเคขอบคุณครับ มาตัวเล็กพี่ขอสัมภาษณ์หน่อย
สีหน้าแววตาโอ้โหใช้ได้เลยโอ้โห
อยากแนะนำตัวพี่หน่อยครับ
สวัสดีครับมนต์พระรามสุดาชลวัน
ไฟต์นี้ซ้อมมากี่วันครับ
เดือนหนึ่ง
ซ้อมอยู่ที่ค่าย
เดือนแล้ว
อยู่ที่เดชรัตน์ที่กรุงเทพนี่นะ แล้วมีใครไปเป็นคู่เป้าคู่ซ้อมแล้วมั้ง
พี่ๆในค่าย
มือเพื่อนๆในค่ายช่วยกัน
ครับ
ตอนนี้เราอายุ
สิบหก
สูงเท่าไหร่ครับ
ร้อยหกสิบสี่
น้ำหนักปล่อยๆตอนนี้
ห้าสิบ
เรามวยสไตล์อะไรครับ
ฝีมือ
วันนี้เลยต้องมาเจอกับเพชรบัญชาเนาะ เคยต่อยกันยัง
ครับ ไม่
ครั้งแรกเลยได้ศึกษาเก่งมาต่อยเขามายัง
ครับ ศึกษา
เขามวยสไตล์
ฝีมือเดิน
แล้ววันนี้มาเจอเขาเนี่ย
เดิน
เราวางเกมวางแผนให้ดี
ชกตามแผนนะครับ
อ่าต่อยตามสไตล์ไป มีอะไรเดี๋ยวแก้ไขวุฒิเวทีเอา
ครับ
ล่าสุดต่อยไว้ที่
ช่องเจ็ดครับ
อ่าวันนั้นต่อยกับ
จิรวัฒน์ครับ
เป็นไงบ้างวันนั้น
ชนะคะแนน
ชนะคะแนนไปก็เวทนี้เลยร้อยสองนี่เนาะ
ครับ
วันนี้ก็เลยมาเจอเพชรบัญชา
ครับ
วันนี้มีเข็มขัดเป็นเดิมพันด้วย
ครับผม
อืมเคยชิงเข็มขัดที่ไหนมาบ้างยัง
ยังครับ
นี่เส้นแรกเลย
ครับ
ครั้งแรกด้วย คิดว่าวันนี้มาเอาเข็มขัดเส้นนี้กลับไปค่ายเราได้ไหม
เอามาผมกลับไปได้แน่
อืมตั้งใจเลย
ครับ
อืม แล้วอย่างวันนี้ต่อยร้อยสองเมื่อเช้านี้สอบหนักยัง
สอบ
เป็นไงเกินหรือขาด
เกินนิดหน่อย
ประมาณ
สองประมาณปหนึ่ง
ตอนหนึ่งก็คือเหมือนวิ่งตอนเช้านะ ยืดเส้นยืดสาย ร่างกายตอนนี้กี่เปอร์เซ็นต์ครับ
ร้อยเปอร์เซ็นต์
สมบูรณ์แข็งแรง
ครับ
วันนี้พร้อมเอาเข็มขัดนี้กลับไปที่ค่าย
ครับผม
ได้ข่าวจะฉลองค่ายใหม่ด้วย
ครับ
คิดว่าเส้นนี้พร้อมเต็มที่
พร้อมเต็มที่
อ่าไฟต์นี้คุมมากี่กิโลครับ
พี่หลวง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 
ประมาณสามสี่โล
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมดตอนนี้ประมาณ
สี่สิบกว่า
เราคนจังหวัด
ราชบุรีครับ
ฝากเชิญชวนแฟนคลับเราหน่อย
ฝากพี่น้องชาวจังหวัดราชบุรีอำเภอสวนผึ้งช่วยเป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับทำให้เต็มที่แน่นอน
อ่าวันนี้ขอให้น้องโชคดีนะ ขอบคุณมากครับ โอเค
ค่ายใหม่ชื่อค่ายอะไรลูกฮะ
ศิษย์เพชรฉลูกัน
ฮะ
ศิษย์เพชรฉลูกัน
สิทธิ์เพชรฉลูกัน
ครับ
ใครเป็นผู้จัดการค่ายพี่หลวงวะ
ครับ
พี่หลวงอยู่ไหนวะพี่หลวงพี่หลวง พี่หลวงทำอะไรอยู่วันนี้หน่อยสิเอามันสิทธิ์เพชรฉลูกันอยู่แล้วไม่เหรอ
ครับ
เอาแล้วประเดิมค่ายใหม่ยังไง
อ๋อผมจะทำบุญเปิดค่าย 29 เมษาครับ
ที่ไหน
สวนผึ้งราชบุรีครับ
สวนพึ่งราชบุรี โอ้โหโครงการใหญ่นะพี่หลวง มีอะไรเชิญหงแดงวะเนี่ย
ก็ไปเที่ยวได้ครับมีคอนเสิร์ตลำไยไหทองคำ
เอาไปเที่ยวได้ อืม วันนี้มั่นใจ
เป้าหมายเดียว
เป้าหมายเดียว คือแชมป์
ครับ
ฝากอะไรถึงแฟนมวยไทยเจ็ดสีหน่อยวันนี้
ก็แพ้ชนะเกมกีฬาเราก็เต็มที่ครับ อยู่ที่บุญวาสนาของอย่างนี้นะครับ
ครับผม ครับผม โอเค
ก็ขอให้เป็นเป็นวันที่ดีของเรา
ครับ ขอบคุณครับผมยี่สิบเก้านะยี่สิบเก้านะ
ครับ ยี่สิบเก้าครับ มีโอกาสไปเที่ยวสวนผึ้งครับ
โอ้โห ได้ได้พี่หลวงขอบคุณครับผมขอบคุณครับผม
ไปดูลำไยไหทองคำครับผม